มาเอา เราตรงนี้เลยมาเอาตรงนี้เลยมามาโอ้โหเอ้าชื่อเสียงเรียงนามอะไรนี่
ครับ
เพชรเพชรนินมันเกาะมังกรเหรอ
ครับ
ที่แสดงละครใช่ไหม ใช่ไหมใช่คนเดียวกันไหมไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหเอาโอ้โหนี่นี่สักอะไรครับเขา
คาบุเกะครับ
มันคือมันคืออะไรหลวงพ่อจากที่ไหนเนี่ย
ปีศาจครับสวัสดีครับ
เหรอโอ้ สักปีศาจแต่ว่าวันนี้เราชอบเป็นพระเอกนะ
ครับผม
โอ้โหวันนี้หมดไหมเนี่ย
เกือบหมดครับ
เกือบหมดใช่ไหม
ลดน้ำหนักเยอะครับตอนเช้า
ลดลดลดเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้า
แต่ว่าเราเราได้น้ำหนักเขานะ
ได้
สองปอนด์ใช่ไหมวันนี้เราชนะลูกไหนอ่ะ
น่าจะแข็งแรงครับใหญ่กว่า
แข็งแข็งแรงกว่าขวางด้วยนี่
ขวางด้วยครับ
ใช่ไหมตัวเราเป็นมวยหมัดหรือมวยเข่าหรือมวยอะไรนี่
ครับ
ฮะ
ครบเครื่องครับ
เขาเครื่องใช่ไหมไม่เห็นขวางหน้าแทงโอ้โห
มีสุดสาครยังไม่มาช่วยเลยขนาดนี้แล้ว
วันนี้มามั่นใจช่วงยกไหนครับ
ยกสามครับ
เดี๋ยวยกสามยกสามเริ่มทำได้แล้ว
ท่านรองให้
เออเริ่มทำได้แล้วตอนแรกหนักใจอะไรไหมเอาหนักใจมีมีหนักใจอะไรบ้างไหม
บรรยากาศเลย
ฮะ
ถ่ายท้องครับสามรอบครับวันนี้ครับหนักใจเรื่องนี้
วันเอ๊ะ ถ่ายท้องสามรอบก่อนชกนี่เหรอ
ครับใช่ครับ
กินอะไรไป
เอ้า
ลดน้ำหนักเยอะครับแล้วกินข้าวไม่ค่อยได้
ไม่แล้วแล้วแล้วทำไมเรามีแรงขึ้นชกวันนี้
สู้ครับเดี๋ยวได้ตังค์ครับ
โอ้อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้
สี่หมื่นครับ
ใครใครอาชีพให้
พุ่มกับเรียบครับ
ใครนะผู้กำกับเลี้ยบอาชีพให้
ครับ
โอ้โหวันนี้ไม่เห็นผู้กำกับเลี้ยบบอกเลย โอ้โหมันมัน
เสื้อเสื้อดำ
เนอะใครอ่ะ เฟรมมะเฟรมเฟรมมวยตู้มั้งเออเออเออ
แต่ไม่แก่แก้วอ้วนๆนะครับผม
โอ้วันนี้ วันนี้วันนี้ถือว่าเราชก ได้ดีขนาดไหนเอ้า พอใจไหมเอ้า
พอใจครับ
พอใจใช่ไหมเพราะว่าโอ้สู้ยิบตาเลยวันนี้ถ้าเกิดเราถอดใจหน่อยนึงอ่ะเรียบร้อยนะรู้ป่ะ
ครับ
เออเรียบร้อยแล้วคู่ชกนี่เราเรา เรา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 
น้อง น้องเขาเก่งครับฝีมือครับ
เรารู้ว่าเราจะเราชนะเขายกไหน
ยกสามยกยกสี่
ยกยกสามเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะลูกขวางครับแข็งแรงครับ
ขวางแข็งแรงแล้วก็น้องเขาหมดไหม วันนี้เขาหมดไหม
น่าจะหมดปลายครับ
หมดไปไปยกไหน
ยกสี่ยกห้า
ยกโอ้ เขาเล่นไม่ขึ้น ถ้าเกิดน้ำหนักพิกัดเท่ากันนี่ชกกันไหมชกไหม
ผมน่าจะลดไม่ได้ครับลดไปครับ
อ๋อไม่ได้แล้วน้อง วันนี้เต็มเต็มที่นี่ร้อยสิบ
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเต็มที่ละถ้าเกิดร้อยแปดกับน้องเขานี่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ก็ต้องฉีกกันชกเหรอ นะ
ถ้าเจอกันร้อยสิบกับร้อยสิบโอเคไหม
โอเคครับ
น้ำหนักเท่ากันเลย
โอ้ ร้อยสิบน้องน้องเขาปล่อยขึ้นมาเยอะเลยมั้ง
ทำได้น้องทำได้ครับ
ทำทำไม่มันทำได้อยู่แล้วเพราะว่ามันปล่อยขึ้นมาชก
ปล่อยมาจะเสียเปรียบลูกเล็กกว่า
มันปล่อยมาปล่อยมาเพราะว่าชกร้อยแปดปอนด์ไงเออเอ้า อนาคตที่เราอยาก เราอยากชกที่ไหนอะไรยังไงเอาชกวันได้ไหมเนี่ยชกอย่างนี้สไตล์อย่างเงี้ยวันชอบ
ต้องแบบจอมใจครับผม
อาร์ ดับเบิลยู เอช ชอบเออไปวันไหม
แล้วแต่วาสนาครับ
แล้วแต่วาสนา
วาสนาเลยไปได้ศึกศึกนี้ไปได้ครับผม
อุ้ยนี่พรศักดิ์ส่องแสงด้วยนะแล้วแต่วาสนาเนี่ย
ให้จอมใจสอนให้กันแล้วเทคนิคการต่อยวันต่อยยังไงครับผม
วันนี้ซ้อเอดูนะ
ครับ
เป็นไม่ได้อยากไปชกวันไหม
อยากครับ
จากไปชกวันนะ
ไม่กลัวครับผม
วาสนานี่มันอยู่แค่เอื้อมเองใช่ไหม
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าปีครับ
โอ้ยอายุก็น้อยด้วย
เป็นเบญจเพสพอดี
เบญจเพสพอดี ชนะด้วยวันนี้ อาชีพก็ได้ มีลูกมีเมียยัง
น่าจะยังนะ
ยังครับ
เฮ้ยยังเหรอหน้าตาหล่อๆอย่างนี้ไม่น่าไม่น่าพลาดนะ
ยอมใจสู้ไม่ได้น่า
<laughs> เอาบอกพี่น้องติดตามหน่อยเอาอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์นะโอ้ยพอว่าทำไม
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ FC มวยทุกคนครับวันนี้ผมทำที่ครับ
อ่า โอ้โหเอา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 
โอเคครับผมนี่พลังเกมของเจ้า
นี่คือเพชรนิลมังกรนะครับ กัปตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับวันนี้เขาทำได้สำเร็จแล้วครับ